จุลศักราช 1150 ตรงกับวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 ในรัชกาลที่ 1 ท่านได้บวชเป็นสามเณรในรัชกาลที่ 1 นั่นเอง พระบวรวิริยเถรอยู่วัดสังเวชวิสยารามเป็นพระอุปัชฌาย์ บวชแล้วมาเล่าเรียนอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตาราม กล่าวกันว่าเมื่อท่านเป็นสามเณรนั้น เทศน์ไพเราะนัก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเมตตาเป็นอันมาก ครั้นอายุครบอุปสมบท เมื่อปีมะโรง พุทธศักราช 2350 ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้บวชเป็นนาคหลวง ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จึงเรียกกันว่าพระมหาโตตั้งแต่แรกบวชมา แต่ท่านมหาโตไม่ปรารถนายศศักดิ์ เมื่อได้เรียนรู้พระปริยัติธรรมแล้ว ก็ไม่เข้าแปลหนังสือเปรียญและไม่รับฐานานุกรม แต่เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และสามารถสอนศิษยานุศิษย์จนได้เป็นถึงเปรียญมามากต่อมาก อันหนึ่งเป็นที่คุ้นเคยอย่างยิ่ง ทั้งในรัชกาลที่ 2 และที่ 3 ในรัชกาลที่ 3 นั้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงสถาปนาสมณศักดิ์ให้ท่านเป็นพระราชาคณะ แต่ท่านทูลขอตัวเสีย คงเป็นแต่พระมหาโตตลอดมา ลางคนก็เรียกว่าขรัวโตก็มี เพราะท่านจะทำอะไรก็ทำตามความพอใจของท่าน ไม่ถือความนิยมของผู้อื่นเป็นใหญ่ มีเรื่องเล่าลือกันถึงการที่ท่านปฏิบัติแปลกๆมากมายหลายเรื่อง เช่นว่าท่านจำวัดอยู่ โจรขึ้นกุฏิ แต่โจรล้วงหยิบของไม่ถึง ท่านช่วยเอาเท้าเขี่ยของส่งไปให้โจร